ได้แล้วนะครับปลาดุกโอ้ได้แล้วปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ตัวอย่างใหญ่กันเลยทีเดียว
สุดยอด
<laughs> หาใครหาที่ไหนไม่ได้มาหาบ่อตัวเอง <laughs> ได้แล้ว
ไม่มีที่หาแล้วครับ
ปลาดุก
โควิดมันมาครับกินปลาในบ่อนี่นะครับ
<laughs>
สุดยอดเลยครับสวยงามโอ้
ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับ
สวยงาม
ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับไม่ดราม่านะงดดราม่านะงดดราม่านะครับ ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับได้แล้วหนึ่งตัวนะครับหนึ่งแต้มนะครับ ได้ปลาดุกย่างแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่องชิวไปใหม่นโมนะครับวันนี้ก็ จะมาทำการแอบตกปลาในบ่อของพ่อนะครับก็แกได้มาเนี่ย แกก็จะมาปล่อยเช่นใส่รอบมาได้ ติดนั่นติดนี่มาได้แกก็จะปล่อยลงบ่อปล่อยลงบ่อแกจะหวงอย่างมากนะครับวันนี้ก็เราก็จะทำการ มาตกปลาในบ่อพ่อกันนะครับ <laughs> หวงมากใช่ไหมไม่ให้ใครมากใช่ไหมเดี๋ยวลูกชายเนี่ยจะตกเองนะครับก็ เดี๋ยวเราจะทำการหาเหยื่อนะครับวันนี้ก็จะมีเหยื่อเป็นไส้เดือน นะครับตกเอาเราอยากกินปลาหมอแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ปลาหมอหรือปลาอะไรหรือปลาดุกหรือปลาอะไรขึ้นมานะครับไม่รู้นะครับเรามาเสี่ยงดวงกันนะครับเดี๋ยวจะมีป้ามาตกปลาด้วยแต่ไม่รู้ว่าแกจะมาตอนไหนตอนนี้ก็10 โมงแล้วแกบอกว่าแกจะมาตกด้วยประมาณ10 โมง9 โมงแต่ตอนนี้แกก็ยังไม่มานะครับเราก็ทำเบ็ดไว้2คันนะครับคันหนึ่งผมก็จะเป็นคนตกส่วนอีกคันก็จะให้ป้านะครับแต่ยังไม่ได้ไปขุดไส้เดือนนะยังไม่ได้ขุดไส้เดือนเดี๋ยว จะไม่ขอถ่ายตอนขุดไส้เดือนเดี๋ยวจะขอถ่ายเป็นตอนตกปลาเลยนะครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นหมูสดนะครับ เพื่อเราได้ปลาอย่างอื่นด้วยเพราะว่าในบ่อไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้างมีสวายมีปลาช่อนมีปลาดุก มีปลา นิล ปลานิลในบ่อตัวใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวไปรอชม กันได้เลยนะครับไป้าย เดี๋ยวทุบปวกกันนะครับ ปวกปล่อยปลาก่อน
โอ้ยติดน้ำ
กินน้ำวะ
เอาพวก
ฮะ เอาปวกอ้อย เอาปวกอ้อยไปก่อน
สะท้อนในที่ในสังคมในชนบทอยู่ในขณะนี้ฮะ
เดี๋ยวตามเบ็ดนะครับ ตามเบ็ดขึ้นไปเลย
ฟังแล้วเรามีความสุขครับ ฟังแล้วเราสบายใจ
นี่ครับ
และนี่คือลูกทุ่งอยู่นอกบ้านกายภาพโดดเดี่ยวหากร้องได้
เบ็ดเรา ไส้เดือนก่อน อ้าว ไส้เดือน ได้ไส้เดือนนะครับ นี่นะ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่อ้าว กล้องเราโอเค โอ้พุ่นอ๋อบอกไงบอกไซเลยมึงเฮ้ย นี่นะครับ อยู่ตรงนั้นนะ ก็ รอดูกันว่า จะได้ไหมวันนี้ก็เฮ้ยมีปลามาแล้วมีปลาแล้ว มีปลามันกินปลวกที่เราอ่อยลงไปแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะติดเบ็ดเราหรือเปล่านะครับ จะได้สักกี่ตัวกันเลยทีเดียว เต็มเลยนะครับ ปลามาเต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอลุ้นดู โหปลาซิวมาเต็มเลยว่ะ ปลาซิวมาเต็มเลย โอ้
ใส่ก็ได้หากินได้บออยู่เลย
<laughs> หากินใส่ไม่ได้มาหากินในบ่อเจ้าของนะครับ <laughs> ก็ต้องไปหากินใส่ไก่หากินบ่อเจ้าของนี่แหละ ลูกปลามาเต็มเลยนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ลูกปลาซิวมาเต็มเลย ลูกปลาซิวมันเต็มเลยนะ จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมันรอลุ้นดูเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน ปวดแขนละ ปวดแขนแล้วนะครับ อ้าว อ้าว ขาตั้งกล้องไม่อยู่เอา จบแล้วขาตั้งกล้องไม่อยู่ อ๋อเอียงเอียงเอียง ดูสิดูสิ ดูสิเอาไม่อยู่ทั้งนั้น ก็ ตั้งนี่แล้วกัน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ก็เดี๋ยว มาเราดูว่าจะได้ปลาไหม นะครับก็ รอชมกันนะครับว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ รู้สึกเงียบๆเงียบๆอยู่ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะได้ปลาไหม เดี๋ยวตัดไปตอนได้ปลากันเลยนะครับ
โอ้
ได้แล้วนะครับปลาดุกโอ้ได้แล้วปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> ตัวอย่างใหญ่กันเลยทีเดียว
สุดยอด
<laughs> หาใครหาที่ไหนไม่ได้มาหาบ่อตัวเอง <laughs> ได้แล้ว
ไม่มีที่หาแล้วครับ
ปลาดุก
โควิดมันมาครับมากินปลาในบ่อนี่นะครับสุดยอดเลยครับสวยงามโอ้
<laughs> ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับ
สวยงาม
ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับไม่ดราม่านะงดดราม่านะงดดราม่านะครับ ปลาดุกเหลืองอ่อยเลยนะครับได้แล้วหนึ่งตัวนะครับหนึ่งแต้มนะครับ ได้ปลาดุกย่างแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ส่วนของเรานะ ส่วนของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ได้แล้วหนึ่งแต้มนะ เสียดายเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับตอนกินนะถ่ายได้ตอน ขึ้นมาแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวป้าไปเอาถังมาก่อน
มาหาปลาดุกย่างกันในบ่อนี่เลยเด้อท่านเอ้ย ท่านเอ้ยมาหาปลาดุกย่างในบ่อกันนี่แหละไม่ต้องไปหาที่อื่นนะครับ ตาน้อยมาโหพวกมึง
<laughs> เดี๋ยวพ่อมาเย็นนี้ก็โดนบ่นนะ
หากินปลาในบ่อกูโดยดอ
<laughs> หากินปลาบ่อกูอีกแกก็จะบ่นนะ ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งแต้ม
เป็นอาหารของเรานะจ๊ะ
หนึ่งแต้มนะครับ เตียงอ่อยเลยนะครับ ไซส์ตลาดเลยนะไซส์ตลาดเลยนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวไปเอาเหยื่อแป๊บนึงนะ ไซส์ตลาดเลยนะครับ
โอ้โห หาไม่ได้เลยนะคะปลานาสดๆจริงๆ
กะละมังมันหัวได้นี่
เดี๋ยวเอากระแป้ง
กระแป้งแดงก็ได้กระแป้งคางอัน ก็เอีย นี่ครับ เหลืองอ่อยเลยนะปลาดุกหู สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ ไม่ผิดคาดนะครับว่าจะได้นะ ไม่ผิดคาดจริงๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเบ็ดเราเบ็ดเราเบ็ด เบ็ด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  โอ้ โอ้โอ้ จบแล้วอู้มาไม่ทันอู้ติด อู้ ปะแป้นอู้ติด โว้ยติดดึงบ่ทัน โอ้ติดเลยนะ เอากระจมปุ๊บเลยเนี่ยมึงยังมาบุคาจะเบิงปลาปะแป้นน่ะ โอ้ยพลาดเลยเดี๋ยวขอปลดเบ็ดก่อนนะครับ ขอปลดเบ็ดก่อนนะ ตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง โอ้ โคตรผ่านเลยอ่ะอหย่างวะโอ้จบแล้วนะ จบแล้วนะครับ โอ้โคตรพลาดเลย เดี๋ยวลงใหม่เดี๋ยวลงใหม่
เดี๋ยวดูตอนต่อไป
เดี๋ยวลงใหม่นะเดี๋ยวลงใหม่นะแป๊บนึงนะครับ โอ้ดึงมาทันมาแป่น หาฝ่ายมันหนีไปติด ติดยิ่งใหม่เว้ยอย่างวะ
อ้าวมา ให้อาหารอีกหนึ่งตัว
ก็เดี๋ยว ตามใหม่นะครับ ว่าเมื่อกี้หลุดไม่ได้ หาปลาที่ไหนไม่ได้หาปลาบอกตัวเองนะ ยอดเลยนะครับ
หากินง่ายที่สุดนะครับไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ มาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งแต้มนะ แต้มครับเดี๋ยวก็รอดู ว่าจะได้ไหม แต่ปลาเหลืองปลาดุกสุดยอดมากเลยสวยไซส์สวยมากไซส์สวยมากนะครับ ก็ เดี๋ยวรอชมตอนได้ปลา กันเลยนะครับ
มาแล้ว
โอ้ได้อีกแล้วนะครับได้อีกแล้วได้อีกหนึ่งตัว <laughs> ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัว <laughs> อีกหนึ่งตัวแล้วนะสอง
สวยงาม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 นะสวยงามเฮ้ย
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ <laughs> สองตัวแล้วนะครับ สองแต้มแล้ว
พอละ
สองแต้มแล้วนะครับสองแต้ม
ป้าได้เว้ยป้าได้เว้ยสองแต้มด้วยเว้ย
ป้าแป้นได้สองแต้มแล้วนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้ยแม่มึง สองแต้มแล้วนะ
อาหารเรานะอย่าว่ากันนะไม่เป็นบาปเป็นกรรม นี
สอง่ตัวแล้วนะครับ
โอ้
สองตัวแล้วนะ ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใหญ่ๆเลย นี่
ใหญ่ๆกันเลยนะครับ ไส้เดือนดำไม่ผิดคาดนะครับปลาดุกนะครับปลาดุกปลาหมอนะครับ ตอนนี้อยากได้แต่ปลานิลนะตอนนี้ อยากได้ปลานิลไปย่างนะตอนนี้
ปลานิลเผาเกลือปลาหมอใหญ่ก็ได้
ปลาหมอใหญ่ก็ได้สักตัวนะครับ ปลานิลปลาหมอนะครับ ส่วนของเราครับยังเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับของเรา เงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวย้ายมาตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะย้ายมาตรงนี้บ้างนะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย มดแดง
โอ้ยโอ้ยมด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 กัดเดี๋ยวเราไปย้ายของเราก่อนนะ
เจ้าสาวนะ บางทีบางครั้งแก้ผ้าอาบน้ำตอนเช้าแต่เด็กก็ยังมีเลย
รอนะครับรอ
แล้วก็บ้านปลายที่ก่อน
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะได้อะไร อุ้ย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 ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโอ้
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยปลาอะไรวะปลาอะไรวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวายโอ้ยหลุด
อุ้ย อุ้ยสวาย ขาดเบ็ดขาด
โอ้ยหลุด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 โอ้สวายหลุดเลยนะครับ โอ้สวาย
สวายใหญ่เลย
สวายใหญ่เมื่อกี้นะครับหลุดเลย
โอ้ดูเบ็ดดู
หลุดเลยไปโอ้สวายใหญ่หลุดเลยนะครับ
โคเบ็ดโกงเลยอ่ะ
โอ้เบ็ดงอกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปเอาครีมมา เดี๋ยวไปเอาครีมมาให้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับได้แล้วอู้ย หลุดหลุดหลุดนะ เดี๋ยวไม่เห็ดเบ็ดไปก่อนไปเป็นเห็ดเบ็ดไปก่อน เอาครีม อ่ะ ครีมดัดไปกัน เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อครับตอ
ต่อสี่เดือนต่อสี่เดือน
ดแล้วนะครับตอดแล้วนะ
สี่เดือนยาว
ตอดแล้วนะครับ ตอดแล้วนะตอดแล้วนะตอดแล้วนะ ตอดแล้วนะตอดแล้วนะ ตอดแล้วนะครับ
สี่เดือนมันยาว
ตอดแล้วนะครับ ตุ๊บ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 แล้วนะตุ๊บตุ๊บแล้วนะ
เดี๋ยวถ้ามันวิ่งปื๊ดอ่ะน่ะเตรียม
ตุ๊บตุ๊บแล้วนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วนะ ตุ๊บแล้วนะครับ ยังตุ๊บตุ๊บอยู่ตุ๊บตุ๊บอยู่ ได้แล้วครับได้แล้วอุ้ยหลุด
โอ้ย หลุด
อุ้ย
หลุดหลุดหลุด
อะไรวะเนี่ยหลุดอีกแล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับ
เอาไหมเอาไหม
สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่คลิปยาวๆไปเลยนะคลิปวันนี้คลิปยาวๆไปเลย บอกเลยว่าหมานมากหมานมากนะครับหมานมากหมานในบ่อตัวเอง
เอาหัก
เอาอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเอาแล้วครับ
เอา หนึ่งสองสาม
เอาแล้วนะครับอุ้ย
ขี้โกงอยู่ว่ะ
อะไรวะ
ก็หลอกกันเหรอ เธอหลอกกันเหรอ
รอก่อนนะครับ รอก่อนนะรอก่อนนะ
อ่ะหลอกก็เอาปล่อยให้กินเต็มที่ ตามใจ
พี่อ้วน
โอ้แต่สวายไม่เอา น่ากลัวดึงไม่ไหว
สวายบักไงเลยเนาะ
ดึงไม่ไหวเลยเมื่อกี้เนี่ยอันนั้นนั่น
กำลังต่อนะครับกำลังต่อไปแล้วครับไปแล้ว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 โอ้ย
หลอกอีกแล้วครับหลอกอีกแล้วครับ
ไม่ได้อีกแล้วนะครับไม่ได้อีกแล้ว อะไรวะ
หลอกหลอกหลอก
โอ้ยรอต่อไปรอต่อไป
รอต่อไป
รอต่อไปนะครับรอต่อไป ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ของหนูก็ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วนะอุ้ย ไปแล้วนะโอ้เมื่อกี้เสียดายเสียดาย เสียดายนะครับ เสียดายนะเสียดายนะเมื่อกี้นะ
อย่าให้โทรศัพท์ตกน้ำแล้วกัน
เสียดายนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวรอใหม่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 
นั้นคือไม้ชมพู่เรออนจากพ่อเจ้าเร่ครับ
รอใหม่นะครับรอใหม่ ไปแล้วนะไปแล้วนะอุ้ย
บอกว่าใส่เดือนมันยาวมันดุด
มอกัดไม้ครับ
มันมุดเอาใส่เดือนลูกก้อน
กับร้าน
สองรอบสองรอบแล้ว
วัดดีไซน์นครนายกครับอยู่ตรงกันข้ามกับ
สองรอบแล้วนะครับ
มันมุดยาว
ร้าน
สองรอบนะครับ
นครนายกติดกับร้าน
ทำมุดดิ
ต่อแล้ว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 นะครับต่อแล้วนะครับ
ไปเลย
ต่อแล้วนะครับต่อแล้วนะครับ ต่อแล้วนะ ต่อแล้วตุ๊บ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  กินไม่กินกินไม่กินกินไม่กิน กินไม่กิน กินไม่กินนะครับ
โอ้ย
นิ่ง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  ไปแล้วนะไปแล้วนะครับโอ้ยเปลี่ยนเหยื่อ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  เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ ไปแล้วนะไปแล้วนะ โอ้ย หูขี่มึงตึ๊ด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  โอ้ย วางใหม่วางใหม่วางใหม่ ต่อแล้วครับไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วนะ
ติดติดติดแล้วครับติดแล้วครับตัวเลยครับ ติดน้ำหรือเปล่าครับ
ติดน้ำครับ <laughs> ติดน้ำเรียบร้อยหูกี่มึงโอ้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะครับไปแล้วนะไปแล้ว
ปล่อยให้เต็มที่
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ปล่อยให้เต็มที่
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วหามดึง
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ฮะ
หลุดนะหลุดนะหลุดนะ หลุดนะหลุดนะ
บอกเขาอยู่ว่า
หลุดเฉยเลยอะไรวะเนี่ยหลุดเฉยเลย เอาใหม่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  ต่ออีกแล้วนะต่ออีกแล้วนะต่อเลยนะ ต่ออีกแล้วนะต่ออีกแล้วนะต่อแล้วนะ ต่อแล้วนะยังไงอะสรุปยังไง เป็ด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 มาเป็ดมา
เป็ด ไป
ต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อใหญ่เลยนะต่อใหญ่เลยนะ ต่อใหญ่เลยนะตุ๊บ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 เอาเดิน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  เดินเดินนะครับเดินนะเดินนะ
วิ่งเลย
วิ่ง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 
อ้าวทุบเลยทุบเลย
ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะเป็ดก็จ้องเป็ดก็จ้องปลาก็กินเบ็ดเอาเข้าไป ต่อใหญ่เลยนะต่อใหญ่เลยนะต่อใหญ่เลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปนะไปนะไปนะฝั่งนั้นไปแล้วฝั่งนั้นไปแล้ว โอ้ยหลุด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 เอามาลุ้นต่อนี้ลุ้นฝั่งนี้ต่อมาลุ้นฝั่งนี้ต่อนะครับ ลุ้นฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ยังไงเนี่ยต่อแล้วดึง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 แล้วยังไงดึงแล้ว
เอาเลยติด
ดึงแล้วยังไงดึงแล้วยังไง
ติด
สำหรับผลสรุปวันนี้นะครับก็ เราตกปลาไปชั่วโมงกว่าๆเราตกตอนเที่ยงนะครับถึงบ่ายโมงกว่าใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าได้ปลามา3ตัวนะครับได้ปลาดุกมา3ตัว แล้วก็ปลาที่เหลือก็ไม่ได้เนาะก็หลุดไปแล้วก็ ให้ป้าไป2ตัวเราเอาไว้1ตัวนะครับไว้กินเย็นนี้ไว้ทำกับข้าวเย็นนี้นะครับ งดดราม่านะเป็นปลาบ่อของเราเองของผมเองนะครับงดดราม่าคลิปนี้ทำแกล้งพ่อก็เดี๋ยวรอแกกลับมาก็แกก็คงน่าจะบ่นว่าเอาปลาจากไหน นะ แล้ว เบ็ดเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำเพื่อ ป้าบ่นบอกว่าป้าอยากกินก็เลยทำด้วยดีกว่าโอเค ก็เลย ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ พ่อแกห่วงมากดีนักก็เลยจัดซะขอหน่อยละกัน <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่จะเข้าไปตอบทั้งในแฟนเพจ เฟสบุ๊ก ชิวไปไหมนโมนะครับแล้วก็ในช่อง YouTube ชิวไปไหมนโมนะครับสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่เป็นคนตอบเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กดติดตามให้พี่ด้วยนะถ้าใครยังไม่กดสามารถกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับตรงนี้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  แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีสำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย